ลูกบอลน้ำดื่มได้แต้ม
ออก เจอแต้ม ต่อดีครับแต้ม
ครับ
14-18
แต้มเป็นเกม
เปิดได้แต้ม
15-20
ครับ
ลูกบอลน้ำดื่มได้แต้ม 21-5เกม
นักกีฬาเป็น เศรษฐีโชคได้
ลูกบอลต้นหลังเปลี่ยนแต้ม
ครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับ ในคู่ต่อไปนะครับในสนามเขียวประเภทภายใน เศรษฐีโชคค้าส่งบีพบหนองเปตองนะครับส่วนในสนามแดงครับคู่ต่อไปประเภทดับเบิลทั่วไป อู่เทคนิคพบตัวงอกแม่สำอางนะครับ
ลูกบอลน้ำดื่มชนะได้แก่
ขอให้นักกีฬาเตรียมพร้อมไว้ด้วยนะครับ
หมดเวลาพักครับนักกีฬาขอตีเป็นสาม ออก18-15 เสียเป็นตะข่ายได้แต้ม18-6
หมดเวลาพักนักกีฬาสลับครับ เซตที่2เป็นโมเพชรส่งลงสนามครับ
18
ตอนที่พร้อมเริ่ม 0-0
ออกดี
ลูกบอลน้ำดื่มได้แต้ม
โชคได้แต้ม7-7
0-1ลูกบอลน้ำดื่มได้แต้ม พร้อม 0-2หนึ่งแบบน้ำดื่มแล้วก็
ใช่ในเสียงเปล่า
2-0
ได้แล้ว ลาวาเลีย
เป็นคนได้แต้ม
นี่เริ่มถ่ายแล้วพี่ สวัสดีครับ
3-1ดีเป็นมงคลได้แต้ม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผม มาชม เซปัคตะกร้องานงิ้วนะครับผม อยู่ที่
3
เมืองพลนะครับ อยู่ที่อำเภอพลนะจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางฝั่งเสื้อสีขาวธาตุแดงนะครับผมเสกท็อปนะครับ
ดำน้ำดื่มได้แต้ม2-4 หนึ่งดำน้ำดื่มได้แต้ม
เอ้บ้านหน่อยซื้อยังก่อนสองคนหน่อย อุ่น มากอ๋อ
2-5หนึ่งดำน้ำดื่มได้แต้ม
สวัสดีนะครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ก็
2-6
สกอร์อยู่ที่2-6ครับตามอยู่ครับ เกมเสิร์ฟลูกหนีมาครับเข้าแม็กพิเศษยกขึ้นมาที่หัวเสาแล้วสอดเตะโอ
ขึ้นมาพลได้แต้ม
หลุดออกด้านข้างไปครับนี่เลยครับ คือด้วยความที่เป็นตัวเตะแต่ไม่ใช่ตัวเตะที่ชอบเตะจังหวะช็อตนะครับตั้ม คือเป็นสไตล์ตะกร้อเตะลูกลอยๆโด่งๆซะมากกว่านะครับ
6-3 เป็นพลได้แต้ม
18-19
ทำไมถึงหยุดถ่ายพี่ อ๋อ
ดีสิทธิโชคได้แต้ม
6-4
สกอร์6-4ครับ เกมเสิร์ฟมาลูกนี้ระวางหน้าขวามาเปิดได้ครับยกขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้ครับเอาเลยครับเต็มบล็อกครับ
น้ำหนึ่งได้แต้ม
เต็มบล็อกเจ้าตั้มครับจังหวะการสอดตัวเตะลูกนี้ครับ ใครเข้ามานะครับผมมาชมนะครับเตะตะกร้องานงิ้วที่เมืองพลนะครับ
แต้มดี18-20
7-4
ดี20-18 ปีสำรองสองทีมสนามครับ เสร็จแล้ว
เป็นพลได้แต้ม
การที่สิทธิโชคครับผมมีชนะด้วยคะแนน21-18นักกีฬาทั้งสองทีมพักครับ
5-7เป็นพลได้แต้ม6-7เป็นพลได้แต้ม7 เท่า ทีมดำไม้หนึ่งได้แต้ม8-7ออก
โอ้แล้วเสิร์ฟลูกนี้หลุดออกด้านข้างไปครับ
เป็นพลได้แต้ม 8 เท่า
นักกีฬาประจำสนาม ในชุดที่สองทีมสิทธิโชคค่ายสมดีสองนักกีฬาลงสนามครับ
เป็นพลได้แต้ม 8 9
เกมเสิร์ฟลูกนี้ของพี่เสกแล้วมาที่หน้าซ้ายครับเปิดได้อยู่ครับชงขึ้นมาถึงหน้าเน็ตลูกนี้ครับ
เป็นตะบนแต้ม
แล้วก็ 100% เหมือนกันเลยครับจังหวะเกมทำครับ สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับผม ตอนนี้เรารับชมอยู่ทางเพจ ถ่ายทอดสดกีฬาไลฟ์สปอร์ตนะครับผม ของพี่แอดมินปามี่นะครับ
8
เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ของทางบ้านมะขาม เสิร์ฟมาหน้าซ้าย โอ้แล้วเนี่ยแหละครับติดบล็อกครับยกขึ้นมาลูก นี้ครับโอ้คือ เตะได้2ตัวเหมือนกันครับทางบ้านมะขาม
เป็นตะบนแต้ม
เจ้ามาร์คเองเนี่ยเป็นผู้เล่นในตำแหน่งแบ็คนะครับ แต่ก็สามารถเตะได้เหมือนกันนะครับมาร์ค สวัสดีครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ เสียงอาจจะไม่ค่อยจะคุ้นเคยกันเท่าไหร่นะครับผม
11 8
11-8 เสิร์ฟมาเข้าช่องกลางแล้วหลุดออกไปเลยครับลูกนี้ครับ
ออก หลุดจากน้ำดื่มแต้ม
ได้พี่
11 9
11-9 ครับ จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ แล้วเสิร์ฟตัดมาครับตั้มเปิด เสกยงขึ้นมาถึงโอ้เกือบติดบล็อกเหมือนกันครับจังหวะเกมเตะของตั้ม
จากน้ำดื่มแต้ม
สอดตัวเตะค่อนข้างทำได้ดีเลยนะครับ จังหวะการสอดตัวเตะเนี่ย
1
ดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
10 11ออก หลุดจากน้ำดื่มแต้ม
4 2
ออก 11 เท่า เป็นตะบนแต้ม
6 แต้ม
ออก 11 12
4 3
11-12ครับแล้วเกมเสิร์ฟหน้าซ้ายลูกนี้ไม่ข้ามครับ เอาเลยครับผู้เล่นสำรองของทางฝั่งลุงดำน้ำดื่มเนี่ยยังมีพี่ท็อปอีกหนึ่งคนเลยครับ ต้องดูครับว่าจะเปลี่ยนตัวพี่ท็อป ลงไปว่าลวดลายหรือเปล่าครับผม
13 11
13-11ครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับไม่ข้ามครับ
เอกน้ำดื่มได้13 2
แล้วเตะลูกนี้ติดบล็อกยังไงครับพี่เสกยังทันอยู่ครับ ยกกลับเข้ามาแล้วได้ขึ้นเตะแล้วครับ
น้ำดื่มได้แต้ม
โอ้โห คือนี่เลยครับคือความเล่นที่ไม่ work ต้องบอกว่าไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันนะครับแล้วตั้มเนี่ยเป็นนักตะกร้อตัวเตะที่สามารถลากเตะเองได้นะครับผม เจ้าตัวก็จะไปลากนะแต่พี่เสกเองเนี่ยเป็นตัวยกโดยพื้นฐานนะครับ ดังนั้นลูกที่2เนี่ยคือจะตามไล่ให้หมดอยู่แล้วเนี่ย
เอกน้ำดื่มได้แต้ม
ยังคงเอาตัวรอดได้ดีครับลูกเมื่อสักครู่นี้ โอ้ยพี่อาเตะบ้างเตะไม่ไหวแล้วครับผม ภาพเสียงชัดเจนไหมครับผมใครก็มาฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะมาดูนะว่าจะได้เห็นพี่ท็อป ลงมาโชว์ฝีเท้าหรือเปล่านี่ครับผม
14 13
โอ้เตะลูกนี้ครับบล็อกแต่ว่าทัดออกหลังไปครับ ยังเป็นแต้มของทางฝั่งบัณฑิตเอเชียครับหรือบ้านมะขามครับ
14 เท่า หยุดครับ พร้อม ส่งได้
โอ้แล้วเตะลูกนี้ครับ
เอกน้ำดื่มได้แต้ม 15-14
15-14ครับเสกสรรทองเสิร์ฟวางไปซ้ายสุดลูกนี้ออกครับ
เป็นมงคลได้แต้ม
เราก็จะทำการถ่ายทอดสดกันยาวๆเลยนะครับผม จะตั้งไลฟ์แล้วก็ถ่ายกันยาวๆเลยนะครับ
หมดเวลาแล้วครับนักกีฬา
ดังนั้นใครที่จะเข้ามารับชมเนี่ย
เข้า
ผ่านทางไลฟ์นี้ได้ยาวๆเลยนะครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ของบ้านมะขามแล้วเสิร์ฟมาที่หน้าสายตามโอแล้วหลุดครับ
เป็นมงคลได้แต้ม
คือลูกมันหลบหลังจากคนที่บังมาเลยครับลูกนี้ครับแล้วเป็นแต้มเลยครับ
มันได้อยู่นะ โอเคอยู่ประมาณนี้นะ
ก็ พอได้พี่
ประคับประคองไป ต่อไปเราต้องไปจัดการเพื่อไม่ต้องมีคน
16-15
คนมันเยอะพี่มันแยกสัญญากัน
ที่หน้ามันต้องมีสักบ้านหนึ่งที่มีเราเตอร์ ผมจ่ายค่าเน็ตให้ครับเดือนนี้ ขอใช้ครับ
จากมาดริดได้แต้ม
แค่ 2 วัน ลากสายมาเสียบปึ๊บจบ
4-11
อ๋อสกอร์ตอนนี้16 เท่าครับ
เด็กที่ช่วยได้แต้ม
16เท่า
เกมเสิร์ฟของ เจ้าอุ่นบะขามครับ เสิร์ฟตัดมาลูกนี้พิเศษสไลด์รับครับแล้วยกขึ้นมาให้กับตั้มแล้วก็ท่วมบล็อกครับ ก็เป็นผู้เล่นตัวเตะที่ลอยตัวสูงคนหนึ่งเลยครับผมตั้ม
เด็กที่ช่วยได้แต้ม
จังหวะการเทคตัวแล้วเตะครับเตะกอเลียเตะตอนไหนครับต่อคู่นี้เลยครับ
ต่อครับ17-16
4-13 ไม่ดีเป็นที่ช่วยได้แต้มเจ็ด
เสิร์ฟ มาลูกนี้แล้วหลุดเลยครับโอ้โห
เป็นการมาดริดได้แต้ม เป็นการช่วยครับ มีมงคลเวลาออก
มาดูเลยครับว่าเสกท็อปจะเก็บ 2-0 ได้ไหมครับ
ไม่ดีเป็นที่ช่วยได้แต้ม
ตอนนี้กอเลียก็วอร์มอยู่ข้างสนามนะคู่ต่อไปก็ต้องบอกว่าเป็นคู่ที่ฮอตมากๆเลยนะครับ เป็นการพบกันระหว่าง แบงค์หัวระเบิดนะครับ กับพี่เอ็มท่าเรือนะปีนั้นได้แชมป์นะครับพี่แบงค์ พี่เอ็มท่าเรือกับแบงค์หัวระเบิดได้แชมป์ถ้วยพระราชทานมวกนะในประเภทดับเบิลนะครับ
เดี๋ยวเวลานักกีฬาลงสนาม
ปีนั้นเนี่ยเตยเก็บตัวทีมชาตินะครับ กอเลียเอ้ยเตยเจ็บมั้งครับกอเลียเล่นนะครับ หรือว่าเตยกอเลียเก็บตัวทีมชาติผมไม่มั่นใจปีนั้นนะครับ
พอครับ18-16
18-16 และเสกสรรทองเสิร์ฟเข้าช่องกลางมาแล้วกักกันเลยครับลูกนี้ครับ
น้ำดื่มได้แต้ม
นี่เลยครับจังหวะเกมเสิร์ฟ topspin ของผู้ชายคนนี้ครับ ถือว่าเป็นหนึ่งคนที่ทำได้ดีมากๆเลยครับ
ลูกดี เสกสรรได้แต้ม
19-16
19-16ครับแล้วเสิร์ฟไปซ้ายสุดครับ
ครับแต้ม
18ออกเสกได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
17-19
19-5
อะไรยังไงครับลูกพิเศษ
เสกได้แต้ม
โอ้โหยังเอาตัวรอดได้ครับ
แต้ม
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ตัวเตะแต่จังหวะสอด
20
ตัวไปแล้วปาดลูกนี้ครับ
ลูกออกเสกได้แต้ม
อีกแต้มเกม17-20
17-20ครับต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับ จะผ่านเข้าสู่รอบ4ทีมสุดท้ายทันทีสำหรับน้ำดื่มลุงดำ
เสกได้แต้มเปลี่ยนเสิร์ฟ
เปิดครับ ชงเข้ามาลูก นี้ครับแล้วก็เรียบร้อยดีครับ
เป็นการน้ำดื่มได้แต้ม21-7เกมกีฬาสนามครับ
โอ้พี่ท็อป
สรุปผลจากน้ำดื่มชนะ 2-0
เหนื่อยแย่เลยพี่ เหนื่อยไหม เมื่อย
ก็ทำนะครับ
20
แซวพี่ท็อปพี่ท็อปไม่ได้เตะเลยครับ รับชมจากกทมครับโอ้ขอบคุณครับผม
เสกได้แต้ม21 เกมนักกีฬา
ขอบคุณทุกคนนะครับฝากติดตามกด
ที่สอง
ไลค์เพจนี้ไว้ด้วยนะครับผม
ท้าส่ง
ก็ระหว่างนี้เราก็จะมานั่งพูดคุยกันรอเวลานะครับที่คู่ต่อไปกำลังจะลงสนามแล้วนะครับตอนนี้ครับ
ต่อ0เกมนักกีฬา
หัวทองทองนะกำลังจะเดิน รันยาวเลยก็ได้พี่ หัวทองทองนั้นเดินลงสนามมาแล้วนะครับตอนนี้ครับ ไม่ทราบว่า ได้เห็นหรือยังกันในสนามตอนนี้ครับผม โกมลกับกอเลียครับ สองวัยรุ่นรังสิตครับผม ตอนนี้ลูกพี่ใหญ่เตยยังวอร์มอยู่ด้านนอกสนามอยู่ครับ ยังไม่มาเลยครับ คืออะไรพี่
Stop recording บันทึกอ่ะ บันทึกเริ่มใหม่ กลับเป็นคู่เป็นคู่เป็นคู่เลย
อ๋อ